เผ็ดมันบันเทิง เผ็ดมันบันเทิงวันนี้ มิกค์ ทองระย้าเคลียร์แล้ว หลังเจอดราม่าไม่รับแม่ไปอยู่ด้วย ทนายเจมส์พาสาวคู่กรณีท็อปณัฐกรไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายร่างกาย แคนดี้รากแก่นเดือด ผู้รับเหมาทำงานห่วย แม่บานเย็นต้องเจ็บตัว พบกับความเผ็ดมันได้แล้วกับแอนนา แพท ณปภาและจ๊ะจ๋า พริมรตาในเผ็ดมันบันเทิง
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเผ็ดมัน
เผ็ดมัน
บันเทิงนะคะ
บันเทิ ง
วันนี้อยู่กับแอนนาเผ็ดมันค่ะ
แพท ณปภาค่ะ
จ๊ะจ๋า พริมรตาค่ะ
นี่อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงเกิดอาเพศขึ้น
โอ้โห
ที่มันน้ำท่วมฝนตกแล้วเดี๋ยวลูกใหม่จะเข้าอีกเนี่ยนะ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าทำไมถึงเกิดอาเพศในประเทศไทยมีฝนตกมีพายุลง
ค่ะ
มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
มันอาจจะเพราะเพลงเพลงนี้ บะจำบะจำบะจำบะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เธอเธอไปเต้นจำมามาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่จ๊ะจ๋าคนอื่น
ยังไง
คนอื่นเหรอทำไม
มีการบะจำบะกันที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุอาเพศแบบนี้เหรอ
ใช่ เป็นเรื่องของความเชื่อ
คือ เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าวันก่อนนะนะฮะมีคลิปที่เป็นชายหญิงเนี่ยนะฮะเป็นอารมณ์แบบอายุไม่มากด้วยนะ
ค่ะ
เขาไปสระเบือบึมเฮิมกัน
บะจำบะจำบะจำบะ
โอ้ย
ไปสระเบือบึมเฮิมกันนะฮะเขาเรียกว่ามีมีเพศสัมพันธ์กัน
ค่ะ
อืม
บนริมถนนสายต้นยางนาจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
เลยทำให้เกิดอาเพศฝนตก
แล้วเขาทำไมอ่ะที่เตียงในห้องมิดชิดดีๆไม่ทำทำไมต้องมาทำตรงนี้
นี่คือคอนเทนต์
อีกแล้วเหรอ
ใน OnlyFans
อีกแล้วเหรอ
เธอเขาขายคลิปกันนะ
อ่า
จริงๆหรอ
เขาไปมาทั่วเลยอ่ะเจ็ดสิบจังหวัด
คนนั้นก่อนหน้านั้นเพิ่งจะโดนจับไปเพิ่งจะถูกดำเนินคดีมาอีกแล้วเห
ใช่
น้องไข่เน่าโดนไปแล้วโดนรวบ
รอ แล้วนี่เป็นเป็นอีกคู่หนึ่ง
เป็นอีกคู่หนึ่งคือเป็นสามีภรรยากันที่เริ่มต้นทำคลิปบะจำบะ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็
อืม
เผยแพร่ใน OnlyFans
จริงๆเรื่องการทำคลิป OnlyFans ตัวดิฉันเองไม่ต้านเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นคนที่ดูเหมือนกัน
อ่ะเธอดูคลิปพวกนี้เหรอคะ
ดูค่ะเพราะว่าเวลาที่สามีไม่มีอารมณ์อ่ะคือสามีสามีมองหน้าเราแล้วเขาไม่มีอารมณ์
ศึกษาเหรอคะ แล้ว
เราก็เปิด OnlyFans แต่เราไม่เสพ OnlyFans ที่เป็นแบบนี้
อ๋อ
เพราะเรามองว่ามันผิดจรรยาบรรณ
เออ
คือเธอทำคลิป OnlyFans ไม่ว่าแต่เธอจะมาทำคลิปบนถนนแห่งประวัติศาสตร์แบบนี้ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ
แล้วถนนนี้นะมีต้นยางนาคุณผู้ชมที่ผ่านการบวช เก้าร้อยกว่าต้นก็คือเป็นมีมีเรื่องมีราวมีพิธีต่างๆเป็นความเชื่อเป็นถนนเป็นถนนที่ศักดิ์สิทธิ์
เขาเรียกว่าเป็นเส้นประวัติศาสตร์นะฮะใครที่อยู่เชียงใหม่จะรู้จักดีกับถนนสายนี้นะฮะ
ใช่
แล้วพอยังไงพอเขามาทำแบบนี้ปุ๊บ ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่า
ค่ะ
อาจจะเกิดอาเพศได้
ก็เลยกลายเป็น
ก็คือการมีเซ็กแบบนี้เขาบอกว่ามันอาจเป็นต้นเหตุของการเกิดอาเพศ
อ่า ค่ะ
จนทำให้เกิดพายุฝนฝนฟ้าคะนองเกิดเหตุต้นยางนาเนี่ยโค่นล้มเยอะมาก
ค่ะ
อ
คุณผู้ชม
ค่ะ
ืม
ทีนี้เรื่องนี้ก็ไปเข้าหูคุณตำรวจค่ะ
ค่ะ
คุณตำรวจเนี่ยก็เลยจัดเลยไป
อืม
ค่ะ
รวบตัวได้นะคะที่พะเยา
อ่า
คุณตำรวจบอกว่าเนี่ยยึดให้หมดเลยยึดเสื้อผ้า ยึดสมุดบัญชีธนาคาร
ยึด
ยึดโทรศัพท์
ไม่
เสื้อผ้า
มือถือ
ยึดเสื้อผ้าทำไมก่อน
อ่ะ ก็ปกติเขาก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วอ่ะตำรวจคือยังไงเห็นว่าไม่ใส่ก็เลยยึดเลยก็ไม่ใส่ใช่ไหมอ่ะฉันยึดอย่างเงี้ยเหรอ
ยึดยึดทำไมก่อน
ไม่เข้าใจ
ยึดไปดมเงี้ยหรอ
ไม่ใช่หรอก
ไปพิสูจน์หลักฐาน
แต่ไม่เข้าใจว่าไปยึดเสื้อผ้าเขาทำไม
ไปดมพิสูจน์
มันเป็นส่วนหนึ่งของในการแบบ มันปรากฏอยู่ในความผิดไง
หรือว่ายึดเสื้อผ้าชุดนั้น
เป็นของกลาง
เออ
ไม่แต่ชุดแต่นั่นเขาไม่ได้ใส่อะไรเลย
เขาใส่เขาใส่
ใส่นิดนึงใส่กางเกง
นิดนึง
แล้วเขาจะใส่อะไรต่อไปเขาก็ไม่ต้องใส่แล้วดิก็ถูกยึดไปหมดแล้ว
ใช่
อ่ะจากคำให้การนะเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเซ็กกันเพื่อเอาไปเผยแพร่ใน
ค่ะ
OnlyFans นะฮะและทั้งคู่
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นสามีภรรยากันด้วยนะฮะหลังจากที่ตำรวจยึดเสื้อผ้าสมุดบัญชีธนาคารโทรศัพท์มือถือเพื่อนำมาตรวจสอบ
ค่ะ อ่า
นะฮะเขาบอกว่าวันนี้นะฮะได้มีการแถลงข่าวซึ่งตำรวจบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีการถ่ายคลิปกันขณะที่มีเซ็กและมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะเขาบอกว่าทั้งประเทศเนี่ยไปมาหมดแล้ว
ค่ะ
เจ็ดสิบคลิป
เจ็ดสิบคลิปเลยคุณผู้ชมค่ะนะฮะอัน่นี้ที่เราพูดไม่ได้หมายความว่าให้คุณผู้ชมไปดูนะ
ใช
อืม
เราเล่าให้ฟังนะฮะว่าเขามีการกระทำแบบนี้มาหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วความผิดตรงนี้มันคือการกระทำในที่สาธารณะเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ที่เขาโดนตั้งข้อหาเนี่ยนะฮะเป็นข้อหาที่จะหนักขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ใช่
นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรบคอมพิวเตอร์เผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจารกระทำอันตรายต่อหน้าธารกำนันอันตรายอันตรายยังไงอะ
อืม มันไม่ดีไง
ทางกำนันอาจจะทำร้ายตัวเองได้
ใช่
อ๋อกระทำอันตรายต่อหน้าธารกำนันคืออาจจะเป็นอันตรายต่อผู้พบเห็น
ถูกต้อง
อืม
นะคะ
ค่ะ
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เตรียมขยายผลขยายผลด้วย
เพราะเขาบอกว่าเขาทำกันสองคนไม่มีใครเกี่ยวข้องเลย
แล้วใครถ่ายให้
แล้วใครถ่ายล่ะ
คุณตำรวจไม่เชื่อ
ไม่แล้วใครถ่ายก่อน
ตั้งกล้องไงตั้งกล้องตรงต้นไม้อะ
แล้วถ้าไม่ใช่ฉันไม่เชื่อต้องตั้งกล้อง
ตำรวจก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
อันนี้เขาทำเป็นอาชีพอันนี้คืออาชีพหนึ่ง
ตำรวจบอกว่า จะขยายผล
อืม
เพราะคิดว่านี่คือขบวนการแล้วต้องจับให้หมด
คือ
คุณตำรวจ
ดูจากมุมนะดูจากมุมนะท่านนี่คือการตั้งกล้องจะบอกว่าการถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าตั้งกล้องเองถ่ายเองถ้าหลุดบางจังหวะหรือบางมุมมันไม่ได้เนี่ยมันก็คือเสียเลยนะ
อืม
เราว่าน่าจะมีคนถ่ายให้
อืม
นะแต่
แต่นี่มันกลายเป็นอาชีพไปแล้วอะสังคมเราเปลี่ยนไปละนี่คืออาชีพไปละพี่แอนนาเราต้องยอมรับว่า
ประเด็นน่ะ ค่ะ
นี่คืออาชีพ
แล้วเขาได้เงินได้ยังไง
เขาได้เงินจากการที่คลิปพวกนี้การจะเข้าไปสมัครได้เนี่ยเขาต้องมีสมาชิกไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปเปิดดูไม่ได้
มีเสียค่าสมาชิก
ถูกต้องค่ะแล้วคลิปบางตัวก็เออมันมีเป็นรายเดือนมีเป็นแบบ วี ไอ พี แล้วยังไม่พอถ้าชอบมีเปย์อีกเขาสามารถหารายได้กันได้เยอะ แล้วคนก็จะไม่ได้คิดละว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะนั่นคือเรือนร่างเขา
ค่ะ
แล้วนั่นคือสามีเขา
อ๋อ
ถ้าถาม
นั่นคือสิ่งที่เขายินยอมถ้าเราจะต้องก้าวให้มันทันโลก
เราต้องทันโลกแล้ว
เราก็ควรจะทำให้มันมีระกรอบของมัน
ระบบระเบียบมีกรอบมีสิ่งที่แบบความถูกต้องอยู่ในนั้น
อ่ะ
อาจจะต้องรออีกสัก
ค่ะ
ยี่สิบปี
สักพักใหญ่ๆ
แพทย์ว่าไม่ถึงหรอก
เพื่อเพื่อ
ยี่สิบปีถึงไหม
ไม่ถึง
มีการจัดระเบียบตรงนี้
อยากเห็นเมืองไทยทำอะไรแบบถูกต้อง
อืม
นะฮะอุ๊ยข่าวบันเทิงกลายเป็นข่าววิชาการว่ะ
อืม เออเลิศ
เออเราเปลี่ยนไปอีกหนึ่งเรื่อง
ตายแล้ว
ก็เนี่ยแหละเผ็ดมัน
จริงๆ
เผ็ดจริงๆ
จริงๆ จะไม่ดราม่าอีกข่าวหนึ่งพออ่านก็อ้าวดราม่าอีกแล้ว
ขออนุญาตนะใครเป็นแฟนคลับมิกค์
ค่ะ
ทองระย้าอย่ามาทัวร์ลงแล้วนะเราขอพูดตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวเรื่องแม่เรื่องคุณแม่ของมิกค์ ทองระย้านะฮะที่ติดอยู่ในน้ำท่วมแล้วพี่บุ๋มไปช่วย
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ก็มีคนน่ะนะฮะมาคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะคือคุณมิกเองเนี่ยนะฮะก็มีฐานะทำไมไม่รับคุณแม่มาอยู่ด้วย
อ๋อ
อืม
แล้วประเด็นนี้คนก็สงสัยอีกว่าทำไมเป็นพี่บุ๋มไปช่วยทำไมคุณมิกไม่ไปช่วยเอง
อืม
วันนี้นะขอขยายผลหน่อยนึง
อืม
ค่ะ
อาจจะจ่ายยังไงเล่า
มิกก็บอกว่ามิกติดถ่ายละครอยู่เหตุผลที่ไม่ได้ไปช่วยคุณแม่เพราะว่ามีงานถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคุณแม่เนี่ยก็เข้าใจแล้วก็คุยกับคุณแม่ตลอดทั้งวิดีโอคอลทั้งอัปเดตข่าวสารกันตลอด
อืม อืม
นะคะก็คือเป็นห่วงแหละแต่ว่าตอนนี้ยังติดภารกิจยังไม่สามารถจะไปได้
พี่บุ๋มแกก็เลยบอกว่าอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่บุ๋มจะชี้แจงให้
ค่ะ
แทนมิก
ฟังละกันเพราะว่าคนที่ไปช่วยอ่ะคือทีมงานของพี่บุ๋ม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราอ่านข่าวเราก็จะบอกว่าเป็นทีมงานแม่บุ๋มไปช่วย
ค่ะ
คุณแม่ของพี่พี่มิก
ค่ะ
มิกทองระยะ
คนก็เอ๊ะทำไมกลายเป็นพี่บุ๋มคืออย่างนี้พี่บุ๋มบอกว่าทีมงานเนี่ยเขาลงพื้นที่โดยไม่รู้ว่าเนี่ยคือบ้านดาราพูดง่ายๆ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นบ้านของพี่มิกไม่รู้
คือ
ค่ะ
ว่าใครอยู่แถวไหนรู้แค่ว่าอ้าวทุกคนลงอ่ะใครอยู่ตรงไหนช่วยออกมาให้เร็วที่สุด
ค่ะ
มีหลายบ้านยืนยันนะพี่บุ๋มก็
ค่ะ
ค่ะ
บอกอย่างนี้ว่าเราก็ต้องเข้าใจ nature ของคนแถวนั้นด้วยว่ามีบางบ้านเนี่ยต่อให้ไปช่วยนะเขาก็บอกว่ายังยังไม่อยากออกจากบ้านแต่ขอเอาของรับของได้ไหม
ค่ะ
อืม
เพราะว่ายังเป็นห่วงบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
สามบ้านของน้องมิกเนี่ยมีสองชั้น
ค่ะ
อืม
และมีบ้านอื่นเนี่ยรอรับคุณแม่อยู่แล้วแต่คุณแม่ยืนยันว่าจะขอดูแลบ้านหลังนี้ก่อน
แม่ไม่ไป
อ่ะ
อ่ะ
เคลียร์ประเด็นสำหรับคนที่ถามว่าทำไมมิกไม่พาแม่มาอยู่ด้วย
ค่ะ
เรื่องแรกมิกชวนแล้วแม่ไม่มา
เพื่อนบ้านก็ชวน
อืม
นะเพราะว่าคนอายุมากส่วนใหญ่เขาจะติดบ้าน
อืม
ค่ะ
ใช่
นะฮะแล้วก็มีอีกหลายประเด็นจริงๆอยากให้ฟังจากปากของคุณมิกเองโดยตรงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวไป
น่ะเข้าใจเลยนะ
ค่ะ
ฟังกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับแล้วก็มีน้ำมีไฟนะครับอาหารการกินนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับก็ผมก็มีโอกาสได้โทรอัปเดตกับคุณแม่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ผมโทรเนี่ยผมก็จะแบบถามคุณแม่ตลอดว่าคุณแม่จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพไหมนะครับผมผมก็พยายามจะแบบพยายามจะเกลี้ยกล่อมคุณแม่นะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าจะอยู่ที่สระบุรีนะครับผมเพราะว่าคุณแม่เป็นเอ่อ เป็นแบบผู้สูงอายุอะครับผมต่างจังหวัดนะครับเขาก็แบบเป็นห่วงบ้านนะฮะเป็นห่วงญาติพี่น้องนะครับผมเราก็เข้าใจนะครับแต่ก็เป็นห่วงคุณแม่มากๆครับก็พยายามแบบพยายามจะแบบคุยกับคุณแม่ตลอดนะครับหลังจากถ่ายละครเสร็จเนี่ยก็จะรีบกลับบ้านครับไปอุ้มคุณแม่มากรุงเทพเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยอมมาหรือเปล่าเพราะว่าเพราะคุณแม่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีตอนนี้เนี่ยคุณแม่พายเรือออกมามาตรงจุดที่แบบเขาบริจาคของกันคุณแม่ก็มาช่วยบริจาคของนะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็บอกด้วยว่าถ้ามีโอกาสนะครับให้ผมแบบทำถุงยังชีพนะครับผมไปแจกด้วยผมก็ตั้งใจไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกๆแบบกำลังใจทุกๆความเป็นห่วงเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอย้ำว่าคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับผมอยู่บ้านครับมีความสุขดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
เออนี่ก็
เข้าใจ
อ่ะจบดราม่ากันได้แล้วทุกคนหลังจากที่หลายคนถามว่าอ้ามิกเขาก็มีเงินนี่ทำไมไม่พาแม่มาคนแก่บางคนเนี่ยเขาติดบ้าน
ค่ะ
ใช่
เขาติดเพื่อนบ้าน
คือ เขาจะมีสังคมที่เขาอยู่มาอยู่
ถูกต้อง
เขาเขาห่วงบ้านด้วยห่วง
แล้ว ใช
ใช
ข้าวข่องใน่บ้านเรื่องคนแก่ถามดิฉัน
ยังไง
อืมทำไมอ่ะ
รู้เรื่อง
เล่าสิ
<laughs> เขาเป็นคนแบบนี้เขาจะ
เธอไปอยู่กับคนแก่ตรงไหนอ่ะ
ชอบข้างบ้านทุกวัน
อ่าข้างบ้านโอเค
เออ
เออ <laughs> เขาจะเป็นคนแบบนี้คุณยายแต่ก็เป็นเวลามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยจะไม่ยอมทิ้งบ้านไปไหนจะต้องเฝ้าอยู่ที่นี่อันเนี้ยเรื่องเนี้ยเข้าใจ
อ่า อ่า ก็ไม่
อืม
แต่ว่า
แปลก
หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมมิกไม่ลางานไปช่วยแม่หน่อยหรอเออ
อืม ไม่คือมีเขาก็บอกเราว่าที่บ้านอยู่กันห้าหกคน
ซึ่งพี่ผมมาเข้าใจ ว่า เขา
ค่ะ
นะฮะ
อยู่กันเยอะ
ไม่ได้ว่าแม่อยู่คนเดียว
ไม่ได้แม่อยู่คนเดียวอ่ะ
มันเหมือนเป็นระบบของครอบครัวที่เขาจะคุยกันเพราะบางคน
อ่ะถ้าอย่างนี้เข้าใจได้เข้าใจได้ตรงที่ว่าเขาอยู่กันหลายคนเพราะฉะนั้นน่ะที่บ้านก็อาจจะบอกก็ได้ว่ามิก
ค่ะ ไม่ต้องมา
เธอแม่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว
เออ
ฉันนะคุยกับแม่เธอตลอดแม่เธอไม่ไปต่อให้เธอมาแม่ก็ไม่ไปเธอทำงานให้มันเสร็จเสร็จ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วค่อยมาทีเดียวก็ได้
ได้
อืม
ถูกป่ะ
เขา
ใช่
เออถ้าอยู่คนเดียว
เขาโตกันมาแบบนี้เขาอยู่กันมาแบบนี้อ่ะอืม
เออ อ่ะใช่ถูกไหมแต่เราเป็นคนนอกไงเราก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะอ๋ออืมเอ๊ะอะอูอี
ใช่ เอ๊ะถ้าเป็นฉันฉันจะไปถ้าเป็นฉันฉันจะลางานแต่นี่คือบ้านของเขา
เออ อ่ะแล้วถ้าเป็นคุณคุณไปไหม
ส่วนตัวที่บ้านจ๋าจะไปอยู่แล้ว
เป็นคุณคุณไปไหมคะ
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็บ้านน้ำท่วมบ่อยแต่ก็ไม่ได้กลับไปนะ
แล้วที่บ้านมีใครอยู่มะ
ก็บอกให้ทิ้งให้หมดแล้วก็มาก่อนเอาชีวิตรอดก่อน
แล้ว ทิ้งไหม
อ่ะ
ทิ้ง
อ่ะ
เออนี่คือแม่เธอ
ไม่ที่บ้านคือจะไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรนี่คือแม่เคยที่อยู่สุราษฎร์
ค่ะ
อืม
น้ำท่วมทีหนึ่งก็จะบอกว่า
อ่ะ
ทิ้งไปให้หมดของนอกกายซื้อใหม่ได้ชีวิตเราต้องเอาไว้ก่อน
อ่า
เออ
เออ
เพราะเคยมีเคสที่
ค่ะ
ไฟรั่ว
ค่ะ
แล้วดูดตายเลยจ้ะ
เหรอ
เธอเห็นแบบนี้เวลาน้ำท่วมฉับพลันเมื่อก่อนสมัยก่อนน่ะเขาตัดไฟไม่ทันไฟ
ใช่อะสิ
โอ
มันรั่วนะ
จ้ริง
สมัยนี้ยังทันสมัยนะไฟไม่ค่อยรั่วแล้ว
โอ้
ถูกต้อง
นะฮะสมัย
อ่า
ซึ่ง
ก่อนน้ำท่วมนี่คือไฟช็อตนะ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องดราม่าแล้วนะคะเพราะแม่บุ๋มเขาบอกว่าถ้าใครยังดราม่าอยู่อ่ะขอชื่อและเบอร์โทร
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพา
แม่จะนัดแล้วก็จะได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกันจะได้เข้าใจตรงกัน
ตอนนี้จริงๆน้ำท่วมเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรท่วมได้เข้าใจเพราะว่าบางคนก็เคยเจอน้ำท่วมมาแล้วแต่ที่เสียใจคือเขาไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวแล้วของมันเสีย
ค่ะ
อืม
หาย
อ่าอีกหนึ่งเรื่องแล้วที่เราต้องฝากไป
ถูกต้อง
นี่ฉันพูดขนาดนี้ฉันจะยังอยู่ในรายการต่อไปได้ไหม
ต้องแก้ไข
ได้ได้ได้
ได้ได้นะคะเพราะว่า
ได้ไหม
ได้แต่ถ้ามีอะไรเรียกคนกลางก่อน
ถ้าเราหายไปยังไงดูแลเราด้วยนะ
เราจะดูแลการอาจจะเบรกก่อนเบรกก่อนเพราะว่าช่วงหน้าทนายเจมส์รออยู่ค่ะ
ก็คือ ค่ะ ใช่เพราะ
มีเรื่องให้แฉอีกแล้วช่วงหน้าเนี่ย
มีเรื่องมีเรื่องราวอีกแล้วแต่จะเป็นกรณีของใครและทำไมพี่เจมส์ต้องเข้าไปยุ่งด้วยเดี๋ยวติดตามกัน
ค่ะ
ก็ผู้หญิงเขาไปกระชากแรงขนาดนั้นใครก็ต้องเข้าไป
ค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด